ค่ะพี่ปรินคะ
สวัสดีครับคุณม่อนและผู้ฟังรายการครับ
มีหุ้นเด็ดให้คุณผู้ฟังไหมวันนี้
<laughs> วันนี้บอกบอกไปในบทวิเคราะห์เช้าเรา Morning Bell แล้วนะครับ
ตัวบิ๊กแคป ค่ะ ไม่เป็นไรตอนนี้มันตกมาแล้วรับได้
ปตทตกไหมครับ เดี๋ยวดูนิดนึง
ไม่ตกพี่ปรินบวกสองปตทพี่ปรินให้แนวต้านเท่าไหร่คะ
ไม่ตก ยังบวกอยู่ อ๋อ ถ้าช่วงสั้นก็คงแนวแนวสามร้อยห้าสิบอะไรทำนองนั้นนะครับ
โอ้พวกพี่ๆเขาจะเตรียมขายกันแล้วนะพี่ปรินให้ขายเท่าไหร่ล่ะ
แต่ เออจริงๆผมผมคิดว่าก็คงหมายถึงว่าถ้าระยะสั้น
ค่ะ
ก็สามร้อยห้าสิบนี่แหละ
อ่าพี่อัญชลีเตรียมตั้งตั้ง
อันนี้คือระยะสั้นนะครับ
offer เลย
เน้นนิดนึงเพราะว่าเอ่อกลยุทธ์การลงทุนแต่ละท่านคงไม่เหมือนกันบางเดี๋ยวบางท่านฟังแล้วจะตกใจเพราะว่าจริงตั้งใจจะเป็นการลงทุนระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาฟังนึกว่าผมไปบอกว่าโอ้สามร้อยห้าสิบต้องขายไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
อันนี้สำหรับคนเล่นสั้นเท่านั้น
อ๋อ แต่ท่านที่ถือมาตอนบริเวณสามร้อยเก้าบาทดิฉันจำได้เดือนเดียวเองนะไอ้ตัวนี้หล่นลงไป
ไม่จำเป็นต้อง อ่าไม่จำเป็นต้องทำอะไร ถ้าคนเป็นนักลงทุนยาวๆ โดยเฉพาะ
เอาตังค์ครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะพี่ปริน
ก็ได้นะครับแต่บางบางท่านผมคิดว่าเขาไม่จำเป็นเลย
อืมอืม
อย่างเช่นต้นทุนปตทที่ร้อยกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย
อู้พี่ปรินคะไม่ต้องถามไอ้ตัวนั้นไม่ต้องมาพูด
อะไรไม่ต้องพูดแล้วนะ
เอาเอาตัวสามร้อยเนี่ยต้นทุนสามร้อยนะคะ
ครับ ครับ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นก็ครึ่งหนึ่งก็ได้ทำนองว่าถ้าในเชิงแบบว่าเล่นเอ่อ take profit อะไรช่วงสั้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าปตทพื้นฐานให้ราคาเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยยี่สิบครับสำหรับผม
อู้ไม่เท่าไหร่หรอก
<laughs> ครับ
อืมห้าหกสิบบาทเนาะพี่ปิน
ก็ครับ แต่ว่าช่วง step อย่างนี้ทำไมมันนานผิดปกตินะครับ ถ้าเทียบกับเหมือนกับหุ้นตัวอื่นในตลาดนี่เขาปรับขึ้นกันเร็วเหลือเกิน
อืม
แต่ทำไมปตทนี่เหมือนกับว่าขึ้นยากขึ้นเย็นอะไรทำนองเนี้ย ครับ
อืมค่ะ
ครับ ทั้งที่พื้นฐานเขาแข็งแรงมากนะครับก็
อืม
ทราบกันอยู่แล้ว
ค่ะค่ะค่ะพี่ปินก็เชียร์ในกลุ่มปตทเหมือนเดิมนะคะ
ครับ ครับ คือคือมันแล้วแต่จังหวะนะครับ อย่างช่วงนี้หุ้นพลังงานปิโตรเคมีก็ดูเหมือนกลับมาดีเลยนะครับ
อืม อืมแล้วพวกท็อปพวกอะไรอย่างแดงแดงเถือกเถือกล่ะคะ
เอ่อแต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่มกลุ่มโรงกลั่นนี้คงต้องยอมรับนิดนึงคือธุรกิจเอ่อของเขาเนี่ยอย่างปิโตรเคมีโรงกลั่นเนี่ยเขาจะมี
อ่า
seasonality หรือฤดูกาลมีปัจจัยพวกนี้เข้ามากระทบเลยอาจจะทำให้ไตรมาสสองเนี่ยอาจจะมีกำไรที่สู้ไตรมาสหนึ่งไม่ได้
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นความน่าสนใจเนี่ยบางทีรู้จักตัวหุ้นแล้วเอ่อควรจะรู้ด้วยว่าธุรกิจเขามีความผันผวนตามฤดูกาลด้วยหรือไม่
อ๋อ อืม
นะครับ บางบริษัทเขาก็ไม่ค่อยมีนะเรื่องของฤดูกาลเขาก็เติบโตเป็นแบบสม่ำเสมอ แต่บางบริษัทเนี่ยมันก็มีการแกว่งในเอ่อแต่ละไตรมาส
ค่ะ
ไตรมาสหนึ่งดีมากเลยไตรมาสสองอาจจะอ่อนลง
ค่ะ
หรือบางบริษัทก็ไตรมาสหนึ่งไม่ดีเลย
ค่ะ
แต่ไตรมาสสองจะดีขึ้นอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม อืม อืมก็ลองดูนะคะพี่ปินเนาะ
ครับ ครับ
อืมก็ปตทใช่ไหมฮะเมนหลักที่พี่ปินให้ในวันนี้
อ่าถ้าถ้าในวันนี้คงให้น้ำหนักไปที่ปตท เพราะว่าตัวอื่นไม่พูดแล้ว เนื่องจากที่แนะนำมาอย่าง InTouch ไทยคมอะไรในบทวิเคราะห์เราเนี่ย เออ ซี พี ออะไรมันมากันหมดแล้ว จะไม่รู้จะไปพูดซ้ำทำไม
อ๋อ อืมอืมแล้ว
นะครับอ่า
ซีพี โอ นี่นี่เป็นยังไงมา
ครับ
สี่สิบสี่ บาทแล้วนะคะ
อ๋อครับ เห็นไหมครับ ว่าไม่ต้องไปตื่นตระหนกอย่าไปกลัวกับเขา
ค่ะ
<laughs> ช่วงนั้นที่เรื่องเจอแมคโคร
อื ม
แล้วก็ทำให้ราคาหุ้นตกลงมาอะไรบางคนก็เปลี่ยนมุมมองไปเลยว่าจะไม่ดีแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
เอ๊ะก็ไม่เข้าใจนะครับ เหตุผลว่าทำไมจะไม่ดี
อืมอืม
ในเมื่อ ซี พี โอ ก็เป็นธุรกิจที่ดี แมคโครเองก็ดี แล้วดีรวมกับดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วทำไมถึงจะมองว่าไม่ดี อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ logic นะครับ สิ่งที่ไม่ดีประการเดียวก็เป็นผลกระทบระยะสั้นแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าภาระดอกเบี้ยที่มันจะเกิดขึ้นจากการที่
ค่ะ
ซี พี โอ ต้องเอ่อมีเงินกู้ก้อนใหญ่เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ตรงนี้ผมก็เชื่อว่าด้วยความสามารถในการทำธุรกิจที่สุดแล้วเขาก็จะ
ค่ะ ค่ะ ไป
เอ่อลดหนี้ไปได้ตามลำดับ และภาระดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้นในช่วงแรกๆปีแรกๆเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็จะลดน้อยถอยลงไปเอง
ค่ะ แล้วเอาตัวไหนสำหรับตอนตลาดแดงๆแบบนี้บ้างคะพี่ปินนอกจากปตทละ
ตลาดแดง ครับ เดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ หาตัวแปลกๆนะ
คง
เข้าตาหน่อยพี่ปิน
อ่าฮะ จริงๆแล้วผมผมอยากจะเอ่อพูดถึงอย่างตัว เอ ไอ ก็ได้นะ เอ ไอ นี่เคยแนะนำไปแล้ว ถูกไหมครับ ถ้าจำไม่ผิด
ค่ะค่ะ
อือฮึ เอ ไอ เนี่ยเอ่อไตรมาสสองที่เคยเล่าให้ฟังว่าเขาจะกลับมาดีกว่าไตรมาสหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับ ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเป็นไตรมาสที่จริงๆแล้วดูจะเป็นต่ำสุดของปี
อืม
นะครับ และพัฒนาการของ เอ ไอ เนี่ยเอ่อผลประกอบการไตรมาสสอง สาม สี่จะเพิ่มขึ้น
เหรอ
นะครับอือฮึ
พี่ปินให้ราคาพื้นฐานเท่าไหร่คะ
อ๋อทางเราให้ยี่สิบสี่บาทครับ
ยี่สิบสี่ บาทจากราคา สิบเจ็ดบาทนะคะ
สิบเจ็ดบาทสามสิบตอนนี้ วันนี้บวกเล็กๆนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อสิบเจ็ดก็เยอะนะคะพี่ปิน
ครับแต่ประเด็นอีกอันหนึ่งก็ที่เคยเล่าให้ฟังไปแล้วมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเดี๋ยวจะมีบริษัทลูกคือ เอ ไอ Energy เข้ามา
ค่ะ
ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นไทย
อืม
ในไตรมาสสามก็คงอีกไม่นานเท่าไหร่ละ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
ครับซึ่งคนที่ถือหุ้น เอ ไอ เนี่ย ก็มีแนวโน้มว่าจะได้สิทธิ์ก่อน
ค่ะ
ในเรื่องของตัวหุ้น ไอ พี โอ ที่จะเกิดขึ้น
อืม
ที่เขาเรียกว่า พี เอ็ม ที Light นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็ลองดูนะคะ เอ ไอพี่ปินเคยแนะนำไปช่วงหนึ่งแล้วเช่นกันเนาะ
ครับ อ่าใช่ครับ ช่วงนั้น
อ๋อก็พี่ปินยังตามตัวนี้อยู่นะคะ
ยังตามครับ เรามีบทวิเคราะห์ด้วย ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูในเว็บไซต์ของเอ่อ
อ๋อ
KTB
ค่ะ
Security เราได้
อ๋อเอ
ครับ
ไอ นะคะ
ครับ
ทางเทคโนโลยีเทคนิคมันจะย่อมันจะอะไรไหมคะพี่ปินในช่วงนี้
อ๋อเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะ ถ้าในเชิงนั้นแต่ แต่จริงๆเราเราไม่ได้ค่อยให้น้ำหนักตรงนั้นมากนักนะครับ
ค่ะค่ะ เพราะพี่ปิ่นเป็น
เรา
แนวพื้นฐานนะคะคุณผู้ชม
อ่าฮะ แนวพื้นฐานเป็นหลัก
ค่ะค่ะ
อืมผมคิดว่าเขาน่าจะเยินอยู่บริเวณแถวๆนี้ช่วงสั้นนะครับแต่ว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ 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 อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วพวกที่เข้า เซ็ต เอฟ เอ่อ ห้าสิบ หรือว่า เอ็มเอสซีไอ
อ๋อครับ
อะไรตรงนั้นพี่ปิ่น
อ๋อ เอ็มเอสซีไอใช่ไหมครับ
แนะนำยังไงคะ ค่ะ
นั่นแหละคือหุ้นที่แนะนำไปหมดแล้ว <laughs> ถึงไม่ยอมพูดวันนี้อย่าง InTouch นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เออหรือว่าแม้กระทั่ง True ที่ถูกเอามาเก็งกำไรตรงนั้นคือเราเราคิดว่าช่วงสั้นมันน่าจะผ่านไปก่อนนะครับ InTouch เองเมื่อวานโดนข่าวลือว่าจะไม่ได้เข้า
อ่าฮะฮะ อืม
เอ็ม เอส ซี ไอ
อืม
นะครับเป็นเหตุให้ราคาหุ้นเมื่อวานเหมือนอ่อนตัวลงมาหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีหลายวันเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่วันนี้เราก็เห็นเขาสามารถเหมือนจะจะพลิกกลับไปได้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะครับก็ลองลองดูกันแต่จริง
อืม
InTouch เราคิดว่า โดยตัวความเป็น holding company ของเขาก็แข็งแรงอยู่แล้วเพราะเขามีลูกที่ดีถึงสองเลยนะครับในปีนี้ก็คือทั้ง Advance แล้วก็ไทยคม
ค่ะแอดวานกับไทยคม
นะครับ InTouch นี่ก็คือเป็น holding company หรือเอ่อเป็นผู้ถือหุ้นนะครับก็จะได้เงินปันผลที่ดีจากลูกทั้งสองไทยคมเราก็ทราบแล้วว่าผลประกอบการปีนี้พลิกฟื้น
อืม
นะครับ
สัปดาห์ที่แล้วพี่ปรินให้ไทยคมอยู่นะคะก็ตามเป้าหมาย
ใช่ครับคงยังจำได้
อ๋อ
ครับ
ก็ก็ InTouch True Advance ดี แท็ก ได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
กลุ่มนี้
เอ่อจริงๆถ้าในธีมของเอ่อ ทรี จี หรือ สาม จี ที่มามาแล้วเนี่ยนะครับเราคิดว่า เดี๋ยวราคาหุ้นยังยังน่าจะมีพัฒนาการที่เป็นบวกได้ยังมีธุรกิจที่ต่อยอดตรงนี้ขึ้นไปได้
งั้นก็เลือกซื้อได้เลยสามตัวนี้ค่ะ
สามตัวแต่ว่าถ้าให้เราเลือกความเป็น top pick เราเลือก Advance มากกว่า
เพราะ Advance ตัวใหญ่ใช่ไหมคะ
ตัวใหญ่ครับ
อ๋อ Top Pick มันมันตอนนี้มันสามร้อยแล้วเนาะ
ครับแต่จริงๆก็ไม่น่ากลัวนะผมว่าในในความที่จะสามร้อยก็เถอะแต่ว่าถ้าธุรกิจของบริษัทเนี่ยยังมีแนวโน้มเติบโตต่อเนื่องอ่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมมันก็เหมือนกับราคามันก็ยังสามารถที่จะ ขึ้นต่อไปได้นะ
อ๋อค่ะค่ะแล้วดูเซ็ตเป็นยังไงคะ
ครับ
หลังจากชนแนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแล้วค่ะ
อ๋อ ก็ช่วงสั้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ มาในแนวที่เราคิดเลยแต่ก็พอดีในบทวิเคราะห์ผมผมจะเขียนไว้
ค่ะ
สองสาม วันแล้วนะครับว่า
อืม
บริเวณนี้อาจจะเป็นเหตุให้บางคนเอ่อเลือกที่จะ take profit ก่อน และผมก็เชื่อว่ามีบางโบรกเกอร์เขาก็พยายามที่จะเหมือนโน้มน้าวให้ให้ขาย
ค่ะ ค่ะ
ทำกำไรอะไรออกมาก่อนนะครับเพราะว่าเขาอาจจะไป
ค่ะ
set target เอาไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่ของผมที่
อ๋อ
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก ซึ่งผมคิดว่าที่สุดแล้ว
อืม
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ อาจจะสร้างความผันผวนช่วงสั้น
ค่ะ
แต่ ไม่ได้มีนัยสำคัญ ผมคิดว่าที่สุดเราจะทะลุไปได้นะครับซึ่งอาจจะกินเวลาหน่อยนึงเอ่อแต่ว่าโดยปัจจัยพื้นฐานผมมองว่าตลาดหุ้นไทยยังสามารถขยับขึ้นไปได้อีกนะครับ
อืม อืมอืมอืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสัปดาห์หน้าวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ถ้าในกรณีที่ดีที่สุดก็คือเอ่อกนง.พิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราคิดว่าเซ็ตทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ไปได้ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ก็มันก็ทะลุแล้วแหละเนาะตอนนี้ที่เราเห็นมันขึ้นมาเจ็ดเจ็ด
ครับ คือคือมันเหมือนเหมือนขึ้นมาเทสอยู่ เหมือนวัดใจตรงเนี้ยนะครับ
ใช่ อ๋อ
ครับ
ก็เก็บตัวใหญ่ไว้ Big Cap ไว้เป็นหลักใช่ไหมคะรอบนี้
ใช่แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่ากำลังมองหาว่า เอ๊ะ จะหาซื้อหุ้นจังหวะไหนดี
อืม
ถ้าในระหว่างวันมีการอ่อนตัวเนี่ย เราคิดว่าเป็นโอกาส เก็บไปทีละนิดทีละหน่อยก็ได้นะครับ
ค่ะ อ๋อ แล้วก็เล่นเทรดไป
ครับ เทรดไปนะครับ
ฮะฮะเทรดได้ใช่ไหมคะในช่วงนี้
ก็ได้นะ เพราะว่าสังเกตการแกว่งมันมีมีกรอบให้เล่นได้เหมือนกัน
อืม
ครับ
เอ๊ะสังเกตเทรดที่ผ่านมานะ ในมุมของคุณปินว่าอย่างไรหรือในกรณีที่นักลงทุนรายย่อยขายออกและต่างชาติซื้อในช่วงนี้ค่ะ
ครับ โอ้ก็กลายเป็นว่า คือต้องบอกว่าสองกลุ่มนี้บางช่วงก็เล่นในหุ้นต่างกัน
ค่ะ
เพราะว่าในกลุ่มของต่างชาติเนี่ยเขาเล่นในหุ้น Big Cap ซะเยอะนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่เหมือนขับเคลื่อนดัชนีตลาดให้มันไปได้เอออย่างรวดเร็ว
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นในกลุ่มนักลงทุนรายย่อยเนี่ยจะมาเน้นในหุ้นกลุ่ม
ค่ะ
Medium Cap Small Cap ซะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยถึงจะขยับขึ้นแต่ว่าดัชนีอาจจะไม่ได้ขึ้นมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเออจังหวะที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยอาจจะหมายความว่าต่างชาติเนี่ยกำลังซื้อหุ้นใหญ่ แต่ขณะที่นักลงทุนเอ่อรายย่อยอาจจะเป็นลักษณะของการขายหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรผสมออกมามากกว่า
อ๋อค่ะค่ะ
นะครับ แต่มีส่วน overlap กันก็ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งที่แบบว่าเป็นหุ้นที่ทั้งต่างชาติแล้วก็รายย่อยเนี่ยเอ่อเล่นเหมือนเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะครับ แต่ว่าคงเป็นสัดส่วนที่ไม่ไม่เยอะมากนัก
อืมอืมอืมโอเค
นะครับ
พี่ปิ่นก็ก็ไม่ไม่ไม่กังวลกับเรื่องราวของตัวเซตในช่วงการยืนณระดับนี้นะคะ
ครับ ไม่ ไม่ไม่ค่อยกังวลครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดูที่ผ่านมาก็จะเน้นว่าดัชนียังน่าจะปรับตัวขึ้นต่อ
ค่ะ พี่ปิ่นเนาะ
ครับ
อืมอืมได้ตัว Big Cap เป็นหลักค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ปิ่นคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ พี่ปิ่นก็เป็น